โอเคครับ
ได้ไหม
มาถึงรถครับ ปั่นจักรยานอ้อมบ้าน
2 โล
เว้ย
ไปที่ที่ควรจะไป
ไผหวานบ่เมื่อยบัดเนี่ย
ไปเลย ไดเอทไดเอท
พุ่นละซอยพุ่นละคุณ
เดี๋ยวขอไปหาหมอกลับรถก่อน น้ำไม่บอก
นี่แหละ เลี้ยวขวาเลย คุณจะไปหาที่กลับรถมา
ใช่
แล้วก็มาอ่อนขวาเข้าใช่ไหม
ใช่
อ่อนซ้าย
อ่อนซ้ายมันไม่เห็น
ไม่เห็น
มันเห็นแต่ว่ามัน กายาก
มองไม่เห็นครับ คนที่สั่งทรายนี่อยู่ต่างประเทศนะครับ อยู่เมืองนอก อยู่เกาหลีครับ หน้างานไม่ได้มาดูก่อนนะครับเนี่ย เอาทรายลงบ้านเนาะ ก็มาเลยแล้ว
คิดถอน ปัญญาเตรียมยางกลับได้เลย
ต้อนรับสาวตั๋นครับ ต้อนรับสาวตั๋นกลับสู่หนองบัวลำภูครับ
ลางสังหรณ์
สู่อ้อมกอดทีมงานซุปเปอร์ยาว
เออ งานแรกก็จัดชุดใหญ่
งานแรกของ ปลายปีครับ ของส่งท้ายปีเก่าครับ
เดี๋ยวจะไปจอดเทียบให้ว่ามัน แคบ
นี่ครับ บ้านที่เราจะมาลงครับเนี่ย
เฮ้
เบิ่งหัวดูพี่น้อง นี่ คุณไม่ลองซ้ายดูก่อนนะคุณ
ลองก็ได้
ลองหน่อยก็ดี
เออลอง แต่ว่าเลี้ยวไม่เห็น
เนี่ย ลองดูหน่อย ถ้าไม่ได้ค่อยไปหากลับรถ อ่อนขวามา ใช่ไหม
อ่าฮะ ลอง
เดี๋ยวผมลงไปดูให้
ห้องดังๆเด้อ
คุณก็กระจกลง
เออเสีย
ว้า รถมันคือคันใหญ่แท้ <laughs> รถมันคือคันใหญ่แท้ ทางมันคือน้อยแท้ สิเข้าได้จั่งใดน้อนี่น้อ มา หักอีกหักอีก ไม่พอไม่พอ มาเร็วเร็ว อีกอีก อีกอีกอีก อีกอีก โอ้ไม่ได้หรอกคุณไปไป ไป โอ้สาวตั๋นยังไม่ ละความพยายามครับจะเอาให้ได้ครับ จังยุ่นแล้วพี่น้องเลย มามามา มามามา อีกอีก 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 มามามา อีกอีก มาเลยมาเลย ดันมาเลย <laughs> พอพอพอ เอาอีกหน่อยเอาอีกหน่อย บ่ได้บ่ได้ ต้องเข้าใหม่ต้องเข้าใหม่เข้าเบียดทางโน้นไปเยอะๆหน่อย ทรงคืออยู่ทรงคืออยู่คุณ
มันบ่เห็นเลยดิคุณ ได้อยู่ได้อยู่เอาใหม่
ฮะ
เปิดมานี่แล้วก็หันไปอีก
เออ หวนเขาหัน
บ่เห็นเลยเด้อคุณ
ฮะ
เข้าใจว่าฉันบ่เห็นเลย
คุณเบิงมือผมอย่างเดียว บอกมาคุณมาอย่างเดียว <laughs> โอ้โห งานนี้ ไม่ใช่ของเล่นๆเลยครับเนี่ย ไปอีกไปอีก ไปอีกไปอีก เดินหน้าอีกเดินหน้าอีก อ้าวพ่อวะเนี่ย หักเขาไปเลย ไปเลยไปเลย มามามา ป๊าดโถ อีหลาไหมคือฝีมือแต่ว่า มาอีกมาอีก มาอีกมาอีก มามามาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ หักเต็มที่เลยหักเต็มที่เลย เต็มที่เลย พับลูกเข้าไป ไม่ได้คุณไม่ได้ มันเลยแล้วมันเลยแล้วไม่ได้แล้ว ขยับมาอย่างไร เดินหน้ามาอีกนิดนึง
มันคิดข้างในหลายกว่า
มันชิดทางคุณแล้ว มันไกลแล้ว ขยับมาอีกหน่อย อีก พอ หักเลยไปเนี่ยหักเลย พับเลยพับลูกเลยพับลูกเลย พับลูกเลย เลยมาเลย พับเลยพับเลย เลยมาเลย เลยดันดันดัน กลับกลับกลับไปนี่กลับกลับคุณ กลับเลย เลยมาเลย มาเลยมาเลยมานี่ดันดันดันเข้าไปเลย ดันเข้าไปเลย เอามานี่มาก่อน เดี๋ยวรถมันไปก่อน เขาได้อยู่นี่คุณจะดันยังไง
ไม่ดันได้ดันได้
ดันได้ไหมเนี่ย
ได้ได้ได้เอาติดต้นใหม่ตามไปรถ
โอ้สุดยอดเลยครับ <laughs> ดันมาเลย เลยมาเลย มาครับมาก่อนก็ได้ครับ ดันได้ยังไงคุณ เต็มที่แล้วเนี่ย เอาเลยมาเลย เลย มาเลยมาเลย เอาแม่ตามมา หมุนพวงมาเลย เอออย่างนั้นแหละสุดสุดเลยคุณสุดเลย
ชนอะไรไหมชนอะไรไหม
ไม่ชนมาเลย
บอกเห็นไหนเลย
ไล่เข้าไปเลยไล่เข้าไปเลย ไปเลยไปเลยโอ้ สุดยอดเลยครับ เลย บ้า ฝีมือแถววะ ไปเลยมาเนี่ย ดันเข้าไปเลย ไปเลยไปเลย
ขอสำรวจ
ได้แล้วได้แล้วดันเข้าไปเลย
ขอสำรวจก่อน ความปลอดภัย
ตรงแล้วมันตรงแล้วลูกมันตรงแล้ว แม่ดันอย่างเดียว
ลงมอไซค์
เอาแม่มันซิดหัวไปพุ่นเลยคุณ ซิดหัวเข้าไปพุ่นเลย เอาพวงมาลัยไปทางโน้นเลย ไม่ได้ไม่ได้คุณ หมุนพวงมาลัยไปทางคุณ อีกหลายๆเลยเบิดเลยเบิดเลย ดันเข้าไปเลยไปเนี่ย และเข้าไปเลย เข้าไปเลยบุ้ยเจ้าแต่ว่าอีหลาไหม <laughs> เก่งแต่ว่า เก่งแต่ว่า <laughs> อันเนี้ย ปาดพอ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  ไปเลยทีนี้ไปเลย ดันไปเลย ดันไปเลย พอก่อน มาข้างหน้าก่อน พอพอ ดันไปเลยเลี้ยวขวาสุด เลี้ยวสุดเลย โอเค ตรงมาเนี่ยดันไปเลยดันไปเลย ไล่เข้าไปเลยโอ้ย ไป กลับพวงมาลัยกลับพวงมาลัย กลับพวงมาลัย แม่ <laughs> งานนี้ ดู ไป ไป ตรงล็อกลูกเลยคุณ ล็อกเลย ล็อกเลย <laughs> ป๊าด สร้างประวัติศาสตร์เลยพี่น้อง งานนี้ครับ ไป ไป ยิงดีแอลยัง
แล้วจะไป
ไปเลย เอาตรงไปเลย ได้ส่ำใดเอาส่ำนั้น มันคักแล้ว ได้ส่ำนี้มันคักแล้ว
ลาออกจากช่อง
<laughs> ไป พอ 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 โอเค ยกเลย รถเข้ามาเลยทีนี้ เอา งานนี้จะคุ้มไหมเนี่ย ยกเลย ไป ออกทางโน้นเลย พอ ลงเลย ทางโน้นเลยคุณ ไปจอดไว้มุมโน้นเลย พอน้ำเพิ่นแตกวะ ไป นี่เลย ไปเลย ครับ สุดยอดเลยครับ งานนี้ครับ อ้าว โอเคครับ ทีนี้เหลือลูกครับ ลูกนี่ไม่ได้คิดอะไรเยอะครับ ลูก มา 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 โอ้ ทางนั้น เอาทางนั้น ไปเลย โอ้ ไปเลยไปเลย ตรงไปเลยตรงไปเลย ไปอีกขึ้นไปอีก <laughs> เอาเลย ยกเลย สายไฟห่างอยู่ห่างอยู่ พอลงลง อันนี้เป็น
เสาที่อยู่รอดปลอดภัย
เขาเรียกว่า มันจะเป็นจารึกครับที่
เสา
ประวัติศาสตร์นะครับ
เสานี้อยู่รอดปลอดภัย
ที่สาวตั๋น ได้ทำลายสถิติในการ ถอยเอวอ่อนซ้ายนะครับผมเข้าซองนี้ครับผมเข้าซองนี้
จัดชุดใหญ่
เป็นการทำลายสถิติที่เคยทำมา
ประกาศลาออกจากช่องซุปเปอร์ยาว
ซึ่งยากสุดๆแล้วครับที่เคยขับมานะครับ ที่เคยขับมา
ยากที่สุดของงานรถเลย
ยากที่สุดแล้วครับ
ของงานรถ
เพราะว่าทางก็ไม่ได้กว้างครับ อันใส่ท่อน้ำมันแตก <laughs> ใส่ท่อน้ำมันแตกโอ้ย มันต้องวาดหัวไปครับผมมันคือ วงเลี้ยวมันบังคับให้ไปตรงนั้นครับ แล้วตรงนั้นก็เป็นท่อครับผมซึ่งเรามองไม่เห็น <laughs> ไม่รู้ครับว่ามันมีท่ออยู่ตรงนั้นด้วย แต่ครับเรียบร้อยครับ สำเร็จลงไปแล้วครับ2 กองนะครับ แม่สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับผม ขอบคุณนะครับพ่อครับสวัสดีครับผม ไป
หนูตั๋นเป็นลูกสาวกบ จบชั้นม.6 โรงเรียนบ้านหนองใหญ่
ได้
เอาเหรอคือดีแท้
คาเฮ็ดน้ำของพ่อครับเนี่ยโอ้ยขอบคุณหลายๆพ่อ
ขอบคุณหลายๆค่ะ นั่งรถไปจังสิล่ะตรงนี้
เอาไปก่อนเด้อพ่อเด้อป่ะเนี่ยครับสวัสดีครับขอบคุณครับผม แม่
ไหลต้องไหลแห้ง
ออกทางนี้ได้เลยน้องบัวคำเสออกกันโคข้อ
ได้
ออกโคข้อเลยครับ ป้าโถโถโถพันพี่น้อง ไปฝึกฝนวรยุทธ์อยู่สายอันสมาเก่งเสียอีหลาเลย
โรงเรียนเขมราช โรงเรียนเขมราช
มาพัดไปอยู่อุบลมากครับ
โรงเรียนเขมราช งานตะลิง
พัฒนาฝีมือขึ้นแบบ
เขาชนไก่
ก้าวกระโดดเลยครับ
เขาชนไก่พี่น้องอยู่พุ่น
แบบว่ามันเป็นไฟต์บังคับนะครับ ไฟต์นี้นี่ก็คือไม่ได้มาเช็คหน้างาน ผมก็ไม่ได้มาดูครับ เจ้าภาพเขาก็ถ่ายรูปมาให้ผมดูแค่นิดเดียวเองครับ
แต่มันไม่รู้นะ
บ่ฮู้เลย
เกือบได้ย่างกับเราซุปเปอร์ยาว
สุดยอดครับ สุดยอด
สุดแล้ว สุดแล้ว
เป็นการทำลายสถิติครับของสาวตั๋นที่เคยอ่อนซ้ายมาครับ เดี๋ยวนี้แหละ เขาแคบสุด แม่นบ่คุณ แคบสุดแล้วครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผม
ยังมีโอกาสหน้าอยู่ติ สิลาออกจากช่องเจ้าแล้วไหม
ลาไม่ได้ครับ ห้ามลาครับ ห้ามลา
ลาออกได้เลย
ลาไม่ได้ครับ ลาไม่ได้ FC คิดฮอดแฮงคักแล้ว แต่มาเจอแบบนี้ อุ้ย ปีนี้
คิดฮอด
ว่าสิพาไปเที่ยวเชียงใหม่ แต่ว่าปรากฏว่ามันจ่อแล้วครับ จ่อปีใหม่แล้ว พุ้นละ หลังปีใหม่พุ้นละ ว่างงานค่อยว่ากันอีกครับ ไปไม่ทันปีนี้ครับ ปีหน้าพุ้นละ
ว่ากันใหม่
เอา โอเคครับผม คลิปนี้ครับ พวกเราสองคนก็สวัสดีครับ